สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมร้านเครื่องเสียงสุทินซาวนะครับ วันนี้พบกันวันที่ 6 กุมภาพันธ์นะครับผม 2565 นะครับ วันนี้มี mix เข้ามานะครับผมเป็น mix เล็กของ Jumper นะครับผม JP80S นะครับผม ตัวนี้ก็จะมีอยู่ 8 ช่อง mono นะครับ สามารถเชื่อมต่อ USB ได้นะครับผมมีจอแสดงผลการทำงานนะครับ มีเอฟเฟกต์นะครับผมเอฟเฟกต์จะเป็นกึ่ง delay นะครับผมเป็นผสม echo นะครับ ราคาตัวนี้ 1,700 บาทนะครับผม 1,700 บาทนะครับ เก็บปลายทางบวก 200 บาทนะครับผม สำหรับลูกค้าพร้อมโอนนะครับผม 1,700 นะครับผม ลูกค้าเก็บปลายทาง บวก 200 บาทนะครับ ข้างๆจะเป็นริมแดงนะครับผมริมแดงซ้ายขวานะครับผมสภาพใหม่นะครับ หม้อแปลงนะครับผมหม้อแปลงใหญ่นะครับหม้อแปลงใหญ่นะครับผม ไม่ใช่หม้อแปลงเดิมนะครับผม แต่ว่าหม้อแปลงใหญ่นะครับไม่จีไม่หำนะครับผม ราคา 1,700 บาทนะครับผมสำหรับพี่ๆเพื่อนงบน้อยนะครับผมตัวนี้ก็เล่นได้นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับผม มี ช่องถึง 8 ช่องนะครับผม มี8 mono นะครับผม8ช่องเต็มนะครับ เดี๋ยวจะเริ่ม test เสียงให้นะครับผมสำหรับตัว mix ของ Jumper นะครับผม ช่องที่1นะครับผมช่องที่1นะครับ ปิดเอฟเฟกต์แป๊บนึงนะครับผม ต่อไปช่องที่2นะครับ ช่องที่2นะครับผม ต่อไปช่องที่3นะครับผม ต่อไปช่องที่4นะครับ ต่อไปช่องที่5นะครับผม ต่อไปช่องที่6นะครับ ต่อไปช่องที่7นะครับผม ต่อไปช่องสุดท้ายนะครับผมช่องที่8นะครับ เดี๋ยวจะ test เอฟเฟกต์ให้นะครับผม หางยาวมากนะครับผม เป็นเอฟเฟกต์ผสม delay นะครับผมสำหรับ พี่เพื่อนๆนะครับผม หาราคาไม่แพงนะครับผม 1,700 รวมส่งนะครับเก็บปลายทางบวก200 บาทนะครับผม ช่องที่8สามารถสลับเล่นเป็น USB ได้นะครับผม ถ้าเราเล่น USB นะครับผมให้กดปุ่มลงนะครับจะมีปุ่มเลือกนะครับผมเลือกโหมดนะครับผม ถ้าเป็นช่องไมค์นะครับผมให้กดปุ่มขึ้นนะครับ ถ้าเป็น USB ให้กดปุ่มลงนะครับผมอยู่ที่ช่อง8นะครับ ตัวที่ 2 เป็น cross นะครับผม cross ของ DBX นะครับผมเป็น cross 2ทางนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น 223S นะครับผม โทษทีนะครับผม 223XS นะครับผม จะเป็นรุ่นหน้าขาวนะครับ เป็น cross 2ทางนะครับผมสภาพสวยนะครับ ฝาจะมีรอยนิดหน่อยนะครับผม รอยถูไถเข้าแหลกนะครับ สภาพดีนะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับผมสภาพสวยนะครับ เป็นของแท้นะครับผมเป็นของแท้ 100% นะครับผมเป็นของแท้นะครับ ไม่มีสนิมนะครับผมไม่มีสนิมนะครับสภาพใหม่นะครับผม สำหรับพี่ๆเพื่อนหา cross นะครับผม cross 2ทางนะครับ ตัวนี้นำเข้าโดยมหาจักรนะครับผมผ่านมหาจักรนะครับ ผลิต Made in China นะครับผมผลิต Made in China นะครับ มีสติ๊กเกอร์รับประกัน มีสติ๊กเกอร์รับประกันจากมหาจักรนะครับ ของแท้นะครับผมของแท้ 100% นะครับผมราคา 3,500 นะครับผม ราคา 3,500 บาทรวมส่งนะครับผมสำหรับพี่ๆเพื่อนหา cross 2ทางนะครับผมเล่นง่ายนะครับไม่ยุ่งยากนะครับผม เป็นของแท้แน่นอนนะครับผม ตัวต่อไปเป็น cross 3ทางนะครับผมของ NTS นะครับผม NTS 234XS นะครับผม เป็นรุ่นหน้าดำนะครับ ตัวนี้ราคา 1,300 บาทนะครับผม 1,300 บาทนะครับ 1,300 บาทนะครับผม ของ NTS นะครับผม3ทางนะครับผมสามารถกดเล่นเป็น2ทางได้นะครับ 2Y 3Y นะครับผม2ทางได้3ทางได้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแจ็ค XLR นะครับผม เป็นแจ็ค Canon XLR นะครับ ฝั่ง A ฝั่ง B นะครับผม ราคา 1,300 นะครับผมเก็บปลายทาง 1,400 นะครับ ตัว DBX เก็บปลายทาง บวก100 บาทนะครับผมบวกชิ้นละ100 บาทนะครับผม ถ้าเก็บปลายทางนะครับ เก็บปลายทางบวกเพิ่มชิ้นละ100 บาทนะครับผม ตัวต่อไปเป็น Power Amp นะครับผมตัวนี้เป็น น่าจะเป็น NPE นะครับผม น่าจะนะครับผมน่าจะเป็น NPE นะครับเพราะว่าหน้าคล้ายๆนะครับผม หน้าจอไม่มีนะครับผมไม่มีสกรีนนะครับผม พอดีลบไปนะครับ ราคาตัวนี้ 3,800 บาทนะครับผม 3,800 นะครับผม หม้อแปลงใหญ่นะครับผมหม้อแปลงใหญ่นะครับ มีตัว C คาปานะครับผม ลูกใหญ่2ลูกนะครับผมลูกใหญ่2ลูกนะครับ ไดใหญ่มากนะครับผมซ้ายขวานะครับ ฝั่งขยายก็จะเป็นท่อนะครับผมเป็นท่อนะครับ ตัวนี้ ประกอบใหม่นะครับผมเป็นช่างประกอบใหม่นะครับ ประกอบมาใหม่นะครับผมไม่ใช่ของโรงงานนะครับผม เป็นของประกอบนะครับเอาอะไรเดิมนะครับผมแล้วก็มาประกอบอะไรใหม่นะครับ บางตัวก็จะเป็นอะไรเดิมนะครับผม บางตัวก็จะเป็น อะไรใหม่นะครับผมของใหม่นะครับ ไม่ใช่ของติดตัวเครื่องมานะครับผม สีลูกเดิมติดตัวมิกตัว เครื่องมานะครับแล้วก็มาแปลงนะครับผมแต่ว่าฝั่งขยายฝั่งทรานซิสเตอร์นะครับผมไม่ใช่ของเดิมนะครับ ราคา 3,800 นะครับผมราคา 3,800 บาทนะครับผม สำหรับพี่ๆเพื่อนที่รับได้นะครับผมรับได้นะครับผมราคา 3,800 นะครับผมราคาไม่แพงนะครับผม หน้าแท่นสูง 4U นะครับผม 4U นะครับหน้าแท่นใหญ่นะครับหน้าแท่นใหญ่นะครับ มีพัดลม2ตัวนะครับผมหน้าหลังนะครับผมระบายความร้อนนะครับพัดลมแรงมากนะครับผม ขับกลางขับเบสได้นะครับผมเบสวัตต์ไม่เยอะนะครับผมขับได้นะครับค่าละ2ได้สบายๆนะครับ18 นิ้วนะครับ หรือว่าขับกลางแหลมนะครับผมเจ้าของใช้ขับมอนิเตอร์อยู่นะครับ ฝาบนไม่มีนะครับผมมีแต่อะคริลิกนะครับผมเจ้าของตัดอะคริลิกมาแปะให้นะครับ ราคา 3,000 กว่านะครับราคาขายอะไรนะครับราคาเป็นอะไรนะครับขายเป็นอะไรนะครับผมแต่ว่าใช้งานได้นะครับผมใช้งานได้นะครับ ฝาบนไม่มีนะครับผมแจ้งก่อนนะครับผมฝาบนไม่มีนะครับ มีแผ่นอะคริลิกแปะไว้นะครับผมแปะ กันฝุ่นเข้านะครับผม เดี๋ยวจะลอง test ให้นะครับเดี๋ยวจะลอง test ให้เดี๋ยวย้ายสายแป๊บนึงนะครับผม เดี๋ยวย้ายสายแป๊บนึงนะครับ พัดลมแรงมากเลยพัดลมแรงมากเลยครับ พัดลม2ตัวนะครับพัดลมใหญ่2ตัวนะครับ ฝั่ง A นะครับผม ฝั่ง B นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับผมไม่จีไม่ฮัมนะครับผมไม่จีไม่ฮัมนะครับ ราคา 3,800 บาทรวมส่งนะครับผมเก็บปลายทางบวก200 บาทนะครับผม ตัว power amp นะครับผมเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีขั้วดำแดงนะครับผมขั้วดำแดงซ้ายขวานะครับ ตัวนี้ก็จะมีฟิวส์ป้องกันลำโพงนะครับผมซ้ายขวานะครับฟิวส์ AC นะครับ สัญญาณเข้าก็จะมี jack phone แล้วก็ XLR นะครับผมฝั่ง A ฝั่ง B นะครับผม LR นะครับ LR อยู่ใกล้กันนะครับอยู่ใกล้กันนะครับ ให้ดูภายในนะครับให้ดูภายในนะครับ ซูมดูชัดๆนะครับผมดูซูมดูชัดๆนะครับ ราคา 3,800 บาทรวมส่งนะครับผมรับเอง 3,500 นะครับผมรวมส่ง 3,800 นะครับ เก็บปลายทางบวก200 บาทนะครับผมสำหรับตัว power amp นะครับ ตัวนี้ไม่ทราบสังกัดนะครับผมไม่ทราบสังกัดนะครับแต่ว่าไหล พัดลมดีนะครับพัดลมดีนะพัดลมใหญ่นะครับผม หน้าหลังนะครับผมหม้อแปลงดีนะครับ ตัว C ดีนะครับผม2ลูกดีนะครับ 47,000 ไมโคร100 โวลต์นะครับผม ตัวขยายก็จะเป็นท่อนะเป็นท่อนะครับข้างในไม่แน่ใจว่าเป็นเบอร์อะไรนะครับ แต่เดิมๆนะเดิมๆเป็น MOSFET นะครับผมเดิมๆเป็น MOSFET นะครับ อยู่ในท่อนะครับผมมองไม่เห็นว่าเป็นใช้เป็นเบอร์อะไรนะครับผม ราคา 3,800 นะครับผมสำหรับพี่ๆเพื่อนที่ รับได้นะครับผมรับได้นะครับผมในราคา 3,800 นะครับผม เป็นแท่นใหญ่นะครับผมเป็นแท่นใหญ่มากนะครับ ต่อไปเป็นไมค์นะครับผมเป็นไมค์สายนะครับผมเป็นไมค์สายนะครับของ ชัวร์นะครับผม นำเข้า โดยมหาจักรนะครับผม ทดสอบหนึ่ง เป็นของใหม่นะครับผมเป็นของใหม่นะครับ เดี๋ยวให้ดูข้างในนะครับผม เป็นของใหม่นะครับผมเป็นของใหม่นะครับผมเป็นของ ชัวร์นะครับผมเป็นของชัวร์นะครับผม เสียงดีนะครับผมเสียงดีราคาไม่แพงนะครับผม มีสติ๊กเกอร์รับประกันนำเข้าผ่านมหาจักรนะครับผมมีสติ๊กเกอร์รับประกันนะครับ เกรดดีนะครับผมเกรดดีราคาไม่แพงนะครับผม เป็นของใหม่นะครับผมเป็นของใหม่นะครับย้ำอีกทีนะครับผม เป็นหัวแท้นะครับผมหัวชัวร์แท้นะครับ หัวบนจะเป็นตะแกรงมีเนียมนะครับผม สนิมไม่ขึ้นนะครับ ราคาตัวนี้ 1,200 บาทนะครับผม 1,200 บาทนะครับผม เก็บปลายทาง 1,300 นะครับผม ราคารวมส่งนะครับผม 1,200 บาทรวมส่งนะครับผมเก็บปลายทาง 1,300 นะครับผมรับเอง 1,100 บาทนะครับผมที่ร้านนะครับ ร้านอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับผมตำบลหนองสนิทอำเภอจอมพระนะครับผม ทางเข้าวัดป่าพุทธนิมิตรนะครับผม เข้าซุ้มประตูวัดมานะครับผม เข้ามา100 เมตรอยู่ขวามือนะครับผมสำหรับพี่ๆเพื่อนที่จะมารับเองนะมีจำนวนเยอะนะครับผมมีจำนวนเยอะนะครับ วันนี้เอามาโชว์3ตัวนะครับผม เป็นของแท้นะผมเป็นของแท้นะผมมีประกันศูนย์ มีประกันศูนย์นะผมมีประกันศูนย์นะครับ ส่วนมากไม่ค่อยเสียนะไม่ค่อยเสียนะครับผม มีใบรับประกันนะครับผม มีสายแถมนะครับผมมีสายแถมประมาณ5 เมตรนะครับผม สายชัวร์แท้นะครับผมสายชัวร์แท้นะครับ แถม5 เมตรนะครับผม ซื้อไม้สายแถมสายนะครับผม ซื้อไม้แถมสายนะครับผม ราคารวมส่ง 1,200 บาทนะครับผม ราคารวมส่ง 1,200 บาทนะครับผม เก็บปลายทาง 1,300 นะครับผมรับเอง 1,100 นะครับผม เป็นของแท้นะครับผมเป็นของแท้นะครับรุ่นนี้มีก๊อปนะครับผมรุ่นนี้มีก๊อปนะครับ เป็นของแท้นะครับผม ของ มหาจักรนะครับผมของมหาจักรนะครับ ไม่ใช่ของมหาจักรนะครับผมเป็นของชัวร์นะครับผมนำเข้าโดยมหาจักรนะครับ เดี๋ยวจะ test ให้นะครับผมเดี๋ยวจะ test ให้ตัวหนึ่งนะครับผม ไมค์ก็น้ำหนักดีนะครับผมน้ำหนักดีนะครับใช้เกรดวัสดุดีนะครับผมราคาไม่แพงนะครับ ตัวไมค์ก็จะมีปั๊มโลโก้นะครับผมชัวร์นะครับ มีสติ๊กเกอร์รับประกันนะครับผม ของแท้นะครับของแท้นะครับ เช็คเช็คทดสอบหนึ่ง วางสัญญาณแฟลชไว้นะครับผมวางสัญญาณแฟลชกลางไว้นะครับเสียงใช้ได้นะครับผม ตัวใหม่ราคาไม่แพงนะครับผมราคาไม่แพงเป็นของใหม่นะครับผมเป็นของใหม่มือหนึ่งนะครับผมยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เสียงก็ใช้ได้นะครับผมเสียงใช้ได้ร้องเพลงเพราะนะครับผม เดี๋ยวจะลองปล่อยเอฟเฟกต์นะครับผมเช็คทดสอบ1 2เสียงดีนะครับผมเสียงดีราคาไม่แพงนะครับผมของ ชัวร์นะครับผม ชัวร์แท้แน่นอนนะครับผมชัวร์แท้นะครับประกันของแท้นะครับผม มีประกันศูนย์นะครับผมมีประกันศูนย์นะครับ วันนี้ก็มาเป็นคลิปประจำวันที่ 6 นะครับผม6 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับผม สนใจชิ้นไหนโทรสอบถามได้ไม่มีจำนวนเยอะนะครับผมมีจำนวนเยอะนะครับ สั่งกันได้นะครับผมสั่งกันได้นะครับ เอามาโชว์3ตัวนะครับเอามาโชว์3ตัวนะครับ <laughs> เผื่อเพื่อนๆหาไม้สายไว้สำรองนะครับผมไว้สำรองเกรดดีนะครับผมเกรดดีเสียงดีนะครับ เสียงดีนะครับผม ตู้ก็มีตู้เสร็จแล้วนะครับผมตู้เสร็จแล้วนะครับทำไว้ จัดเซตนะครับผมหรือว่าแยกก็ได้นะครับแยกขายก็ได้นะครับ จะสั่งเป็นตู้ก็ได้นะครับผมสีสวยนะครับผมสีสวยนะครับ เป็นสีราคาแพงนะครับผมผสมมาพิเศษนะครับผมผสมพิเศษไม่ใช่สีถูกตามท้องตลาดนะครับผมเป็นสีผสมเองนะครับผม สีสวยเม็ดใหญ่นะครับผม เม็ดแข็งแรงนะครับผมแข็งแรงนะครับ ขูดได้นะครับผมเอาเหรียญขูดได้นะครับ ตัวนี้ pot ใหญ่นะครับผมเป็นตู้15นะครับผมเป็นตู้15นิ้วนะครับผม ใบละ 2,000 บาทนะครับผมใบละ 2,000 บาทอุปกรณ์ครบนะครับผม อุปกรณ์ครบมีเต้าเสียบนะครับมีเต้าเสียบนะครับ pot ใหญ่ตามสูตรนะครับผม ถ้า pot ใหญ่กว่านี้เสียงจะไม่แน่นนะครับผมเสียงจะไม่แน่นนะครับ ที่ร้านทำเรื่อยๆนะครับผมทำเรื่อยๆนะครับสั่งเป็น12นิ้วก็ได้นะครับผม ซับ12นิ้วก็ได้นะครับตัวนี้15นะครับตัวนี้15นะครับ แล้วก็จะมี18นะครับผม แต่ว่าตัวนี้จะเป็น15นะครับ มีน้องทำอยู่คนหนึ่งนะครับผมอาจจะช้านิดนึงนะครับ ตัวนี้ทำไว้จัดเซตนะครับผมทำไว้จัดเซตนะครับผมหมื่นกว่าบาทหมื่นต้นๆนะครับผม หมื่นต้นๆหมื่นกลางๆนะครับผมไว้จัดเซตตู้เสียงกลางยังไม่เสร็จนะครับผมตู้เสียงกลางยัง รอทำสีนะครับก็ เสร็จตู้โลนะครับผม2ใบนะครับผม อีก2ใบ3ใบ กำลังทำสีนะครับกำลังทำสี มีช่างอยู่คนเดียวนะครับผมน้องทำอยู่คนเดียวนะครับอาจจะช้านิดนึงนะครับผม สั่งก็ต้อง สั่งได้นะครับผมเก็บปลายทางได้นะครับแต่ว่าต้องรอนิดนึงนะครับผม ช่างทำไม่ทันนะครับผม ราคา ใบละ 2,000 บาทนะครับผม ใบละ 2,000 บาทนะครับผมเก็บปลายทางบวก200 บาทนะครับผม เป็นตู้เปล่านะครับเป็นตู้เปล่าพร้อมอุปกรณ์นะครับ ใบละ 2,000 บาทนะครับผม ถ้ารวมดอกเป็นโครงปั๊มใบละ 3,000 นะครับผม ถ้าเป็นโครงหล่อใบละ 3,500 นะครับ ตู้เปล่าใบละ 2,000 นะครับผม ถ้าสั่งพร้อมดอกก็จะบวกดอกเข้าไปนะครับ โครงปั๊ม 3,000 บาทนะครับผมโครงหล่อ 3,500 นะครับผม สีสวยนะครับผมงานเนียนนะครับ มีตีนยางรองนะครับผมตีนยางรองนะครับ ด้านบนก็จะมี สามารถเทิร์นกันได้นะครับ มีหลุมล็อกนะครับล็อกขานะครับ กันลื่นนะครับไม่ต้องมัดตู้นะครับ สีสวยนะครับซูมดูสีใกล้ๆนะครับ สีสวยนะครับผมสีสวยนะครับ สีผสมพิเศษนะครับผมแข็งนะครับผมแข็งแรงนะครับ ไม่ใช่สีราคาถูกนะครับสีราคาแพงนะครับผม ผสมให้เนียนๆนะครับผมราคารากหญ้านะครับผมราคาไม่แพงนะครับผมเป็นของใหม่นะครับเป็นตู้ใหม่นะครับผมสั่งกันได้นะครับ หรือว่าจะสั่งเป็นเซตนะครับผมสำหรับพี่ๆเพื่อนๆยังไม่มีอะไรเลยนะครับผม ก็สั่งเป็นเซตได้นะครับสั่งเป็นเซต ก็จะมี วิธีการเล่นนะครับผมแล้วก็เขียน mark ไว้ให้นะครับผมหรือจะมารับเองที่ร้านก็ได้นะครับจะสอนวิธีการเปิดใช้งานนะครับผมการจูนความถี่นะครับ หรือว่าจะสั่งเป็นใบนะครับผมสั่งเป็นใบก็ได้นะครับสั่งเฉพาะตู้เปล่าก็ได้นะครับผม ตัวไม้ก็เสียงดีนะครับไม้เสียงดีนะครับผมของแท้นะครับผม ของชู SV S SV 100ชู SV 100นะครับผมชู SV 100นะครับ ราคาไม่แพงนะครับผมเสียงดีนะครับ มีทั้งแบบโอนแล้วก็เก็บปลายทางนะครับผมแล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะครับผมแล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะครับ สะดวกแบบไหนสะดวกแบบไหนก็คุยกันได้นะครับโทรมาคุยกันได้นะครับผม สำหรับนี้ขอจบคลิปไปก่อนนะครับผมเดี๋ยว อุปกรณ์มานะครับอุปกรณ์ตู้มาเดี๋ยวจะมา รีวิวให้อีกรอบหนึ่งนะครับผมรีวิวให้อีกรอบหนึ่งนะครับผมจะได้ฟังน้ำเสียงกันนะครับ ตู้เสียงกลางยังไม่เสร็จนะครับผมกำลังทำสีนะครับผมกำลังทำสี สำหรับวันนี้ขอจบคลิปไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ